คำเตือน ช่องเราเป็นเพียงแนวทางในการตัดสินใจ ในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ก็สวัสดีครับ สวัสดีครับวันลอยกระทงนะครับผม ก่อนอื่นครับผมอย่าลืมนะครับผม กดติดตามนะครับผม กดกระดิ่งนะครับเพื่อแจ้งเตือนนะครับผม มาดูใบแรกนะครับผมของเจ๊ฟองเบียร์นะครับผมรัฐบาลนะครับผม งวดนี้ให้วิ่ง8นะครับ ให้วิ่ง8นะครับผม ให้วิ่งบนนะครับผม8และ9นะครับผมให้วิ่งล่าง4และ6นะครับผมให้3ตัวบนมานะครับ7 5 2นะครับ9 5 8นะครับผม6 8 5นะครับ8มาล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ เก็บไว้เป็นแนวทางนะครับท่านผู้ชม มาดูอีกใบนะครับผมของเจ๊ฟองเบียร์เหมือนกันนะครับผมรัฐบาลไทยนะครับผม งวดนี้ให้วิ่งรูด8และ9นะครับผม ฟันธง8นะครับผม ให้2ตัวบนล่างมานะครับ81นะครับผม86นะครับ87นะครับ92นะครับ97นะครับ98นะครับผม ฟันขาดนะครับผม85นะครับ94นะครับผม8มาล้านเปอร์เซ็นต์เหมือนกันนะครับใบนี้นะครับผม มาดูอีกใบนะครับผมเฉพาะ VIP นะครับผมของเจ๊ฟองเบียร์นะครับผม ให้วิ่ง2นะครับผม ให้3ตัวบนล่างมานะครับให้2ตัวบนล่างมานะครับ3ชุดนะครับผม29นะครับ98นะครับแล้วก็52นะครับผม ชุดเฉพาะ VIP นะครับชุดนี้ มาดูอีกใบนะครับผมของพนัสกรนะครับผม งวดที่แล้วนะครับผม เข้าล่างตรงๆนะครับ38นะครับผม งวดนี้นะครับให้วิ่งบนล่างนะครับผม6และ5นะครับผมให้3ตัวบนมานะครับผม257นะครับผม286นะครับ125นะครับ296นะครับผม อย่าลืมตัด2ตัวนะครับผม ถ้า2ตัวก็จะได้57นะครับ86นะครับผม25นะครับแล้วก็96นะครับ บนล่างนะครับผมงวดนี้ มาดูอีกใบนะครับผมของแอดอี้นะครับผมงวดที่แล้วเข้าล่างนะครับผม ให้คู่โต๊ดบนนะครับผมแต่เข้าล่างนะครับ งวดที่แล้วให้73กับ83นะครับผม เข้าล่างตัวกลับนะครับ38นะครับผม งวดนี้ให้คู่โต๊ดบนนะครับผม57นะครับแล้วก็37นะครับ57และ37นะครับผม มาดูอีกใบนะครับผมนายกบอกนะครับผมคันนี้นะเอาไปรวยนะครับผมอย่าว่าไม่บอกอีกนะครับ งวดนี้ให้3ตัวบนนะครับผม161นะครับ616นะครับแล้วก็166นะครับผม ให้2ตัวบนล่างนะครับ1661แล้วก็66นะครับผม ทะเบียนรถท่านนายกนะครับงวดนี้ มาดูอีกใบครับผมหวยไทยนะครับ ของแอดแมวแมวแมวนะครับผม งวดที่แล้วนะครับผมให้ตรงๆนะครับ15นะครับ งวดที่แล้วเข้านะครับหวยออก51นะครับเข้าตัวกลับนะครับผม งวดนี้นะครับให้2ตัวนะครับผมบนล่างนะครับผม61นะครับ62นะครับ63นะครับ64นะครับ66นะครับ48นะครับ49นะครับผม ให้รูด6นะครับให้วิ่ง6นะครับงวดนี้ มาดูอีกใบครับผมของชายครูนะครับผม งวดที่แล้วให้เข้านะครับ051นะครับหวยออก051นะครับผม งวดนี้นะครับให้3ตัวบนมานะครับผม640นะครับ แล้วก็2ตัวบนให้40นะครับงวดนี้นะครับ เก็บไว้เป็นแนวทางนะครับ มาดูอีกใบครับผม อ่างน้ำมนต์นะครับฤาษีเณรนะครับผม งวดนี้นะครับผม ก็จะได้เลขนะครับผม67นะครับ79นะครับผม07 70นะครับผมแล้วก็8558นะครับ มาดูอีกใบครับผมของแอดกันนะครับผม3ตัวตรงๆนะครับผม งวดนี้ให้211นะครับผม แล้วก็ให้217นะครับผม มาดูอีกใบครับผมสูตรล่างตรงๆนะครับ สถิตินะครับผมเข้าทุกงวดนะครับงวดที่แล้วนะครับผมเข้านะครับ38นะครับหวยออกล่าง38เข้าตรงๆนะครับผม งวดนี้ให้2ตัวล่างมานะครับผม34นะครับ44นะครับ62นะครับผมแล้วก็65นะครับ มาดูอีกใบครับผมเลขมงคลนะครับผมทะเบียน รถนะครับพระที่นั่งนะครับผม9904นะครับผม จับ3ตัวได้ก็จะได้นะครับ904นะครับผม990นะครับ2ตัวก็จะได้99นะครับ04นะครับแล้วก็94นะครับ เก็บไว้เป็นแนวทางนะครับ มาดูอีกใบครับผมเลขหลวงพ่อนะครับผม งวดนี้ให้3ตัวบนมาชุดเดียวนะครับผม วันนี้ให้573นะครับ ชุดเดียวตรงๆนะครับผม573นะครับ ถ้าตัด2ตัวก็จะได้57นะครับผม53นะครับผม แล้วก็7 5 7 3นะครับ มาดูอีกใบครับผมอาจารย์ นรรินทร์นะครับผม งวดที่แล้วอาจารย์ให้เข้านะครับผม งวดที่แล้วให้เข้า38นะครับผมเข้าตรงๆนะครับล่างนะครับงวดที่แล้ว มาดูงวดนี้นะครับผมให้3ตัวบนมานะครับผม546นะครับ748นะครับ630นะครับ124นะครับ530นะครับ แล้วก็114นะครับผม ให้2ตัวบนมา40นะครับ46นะครับ49นะครับ30นะครับ36นะครับแล้วก็39นะครับ แล้วก็อาจารย์ให้2ตัวล่างมานะครับงวดนี้20นะครับ25นะครับ27นะครับ30นะครับ35นะครับแล้วก็37นะครับผม อาจารย์ให้เน้นนะครับ ที่ตรงขีดสีเหลืองนะครับผม เก็บไว้เป็นแนวทางนะครับ ขอขอบคุณที่รับชมนะครับ ฝากกดไลค์นะครับผมกดแชร์นะครับผมอย่าลืมกดติดตามนะครับกดกระดิ่งนะครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ